สัจธรรมว่างมีครั้งที่139เรื่องว่างไม่ว่างมีไม่มี มีไม่มีว่างไม่ว่าง ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ขอกราบองค์เดิมของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ สำนึกคุณต่อองค์เดิมของทุกท่าน เรื่องราบรื่นและอุปสรรคทั้งปวง ล้วนสำนึกคุณ ราบรื่นสามารถยกระดับสภาวะของพวกเราสูงขึ้น อุปสรรคสามารถพัฒนาญาณรู้แจ้งให้ก้าวหน้า ขอรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน การยอมรับผิดคือการสลายความโลภโกรธหลงของพวกเรา ชีวิตคนเราจะค้นเจอตัวเองไม่ใช่ง่าย พวกเราแสวงหาแต่ภายนอก ไปหาคำตอบจากเสียงและรูปลักษณ์ภายนอก พวกเราไม่รู้จักความว่างแท้แยบยลมีของพวกเรา ซึ่งเดิมทีก็มีอยู่แล้ว หลงลืมไปนานแสนนาน ลืมไปแล้วว่าตัวเองคือใคร มีสภาวะอย่างไร พวกเราต้องไปตื่นแจ้งเป็นพิเศษ พวกเรารับวิถีธรรม หาเจอจุดสมดุลของมีไม่มี ว่างไม่ว่าง พวกเราต้องกำหนดการปฏิบัติ ต้องทำจริงให้ปรากฏ ต้องรับผิด ต้องสำนึกคุณ ต้องแก้ไขสู่ความดี ต้องมองฟ้าดินจักรวาลทั้งหมดให้ทะลุปลุกโปร่ง เข้าใจอย่างทะลุทะลวง ต้องเข้าใจรู้ทั้งหมด ทุกท่านต้องรู้และคิดดู อะไรเรียกว่าว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ทุกสิ่งที่พวกเราได้จำ ได้เห็น ได้ยิน ทุกวิถี ทุกรูปลักษณ์ ล้วนคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง สภาวะทั้งปวง เดิมมาล้วนมีไม่มี ว่างไม่ว่าง รูปลักษณ์ฟ้า ดิน คน และวิถี ข้าพเจ้าได้ตีแตกทั้งหมด คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง เพราะพวกเราอยู่ในธรรมลักษณ์ ถ้าขาดความมีก็ใช้ไม่ได้ มีแต่ความว่างก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน ถ้าว่างกับมีแยกเป็นสองขั้ว มันก็เป็นวิถีตาย เนื่องด้วยพวกเรามีอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ยังลุ่มหลงอยู่ในความมี ในความมีนี้ เธอต้องเข้าใจ มันต้องมีไม่มีแน่นอน แต่เดิมมาเป็นเช่นนี้ ส่วนความว่างแน่นอนต้องว่างไม่ว่าง มิเช่นนั้นแล้ว ก็จะกลายเป็นเกิดตายสองขั้ว มีก็ตาย ว่างก็ตาย เพราะฟ้าดินล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ทำไมมนุษย์ต้องมารับมหันตภัยมากมาย รับภัยพิบัติในความว่าง ทำไมต้องรับเพศภัยสาม ความทุกข์ยากแปด เพราะอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้นของคนเรา ไปเอามีไม่มีว่างไม่ว่าง มาใช้เป็นความมี มองเป็นความมีมาจำ ใช้ความมีมาพูด ใช้ความมีมาฟัง เขาไม่รู้ว่าความหมายเดิม ลักษณะเดิมของความมี คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ในโลกมนุษย์ที่มีรูปลักษณ์ คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ในความว่าง คือว่างไม่ว่าง มีไม่มี ในรูปลักษณ์และวิถี คือความมีห่อความว่าง ทุกรูปลักษณ์ ทุกวิถี เป็นความมีห่อความว่าง ส่วนในความว่าง คือความว่างห่อความมี มีห่อว่าง ว่างห่อมี แล้วมีไม่มีก็คือว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างก็คือมีไม่มี จักรวาลฟ้าดินเป็นหนึ่งไม่ใช่สอง หนึ่งแก่นสามทัศนะ รวมเป็นหนึ่ง นี่คืออัศจรรย์แยบยลไร้ที่เปรียบ อนันตชาติมาพวกเราอยู่ในความว่าง ในความว่างต้องมี ในความมีต้องว่าง ดังนั้นว่างไม่ว่าง ไม่ว่างนั้นคือมีไม่มี และมีไม่มี ไม่มีนั้นคือว่างไม่ว่าง มันเป็นหนึ่งไม่ใช่สอง รวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งแก่นแท้ นี่คือเรื่องที่พวกเราต้องเข้าใจ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่จำ สิ่งที่พูด ล้วนเกิดจากใจ มันก็ต้องดับ แล้วก็ต้องดับที่ใจ ดังนั้นใจก็มาจากการยึดติดเสียงและรูปลักษณ์จึงมีใจ ถ้าเธอไม่ยึดติดเสียงและรูปลักษณ์ ใจก็ไม่มีแหล่งที่มา ใจไร้รูปลักษณ์ มองไม่เห็น ใจไม่เคยหยุด สัตว์ก็มีใจ คนก็มีใจ มีใจกุศล ใจอกุศล ใจอวิชชา ถ้าเป็นใจอวิชชาก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ ส่วนจะเกิดเป็นคนนั้น ต้องมีจิตใจที่ดีงาม จิตใจดีงามกับจิตใจที่ไม่ดีงาม ถ้าไม่มีจิตใจที่ดีงาม จะเกิดเป็นคนไม่ได้ วันนี้พวกเราต้องรับวิถีธรรม ต้องพ้นการเกิดการตาย แล้วพวกเราจะพ้นอย่างไร จะให้สิ้นสุดอย่างไร เพราะพวกเราถูกความมีกีดกั้นไว้ ความมีนี้ก็คือเสียงและรูปลักษณ์ พวกเราได้ยินเสียง เห็นรูปลักษณ์ ก็ถูกมันเกี่ยวไปแล้ว ถูกมันจับไป ถูกมันรวบไป เพราะเสียงและรูปลักษณ์ร้ายแรงมาก มันเกาะจับข้างในจิตใจพวกเรา ทำไมพวกเราจึงเกิดใจ เพราะมีการยึดติดเสียงและรูปลักษณ์ เสียงมาถึงก็เกิดใจ รูปลักษณ์มาถึงก็เกิดใจ ดังนั้นอนันตชาติพวกเราต่อสู้กัน พัวพันกัน ในอารมณ์ทั้งปวง ทุกข์สุข ปัจจัยและกรรมสนองทั้งปวง ทุกการกระทำ ทุกประเด็น ทุกสภาวะ ล้วนเกิดจากการใช้ความมีทั้งนั้น ความมีก็จะทำให้เรามีอารมณ์มากมาย ถือสาหาความ แบ่งแยก ก็จะทุกข์ ถามว่ามีไหม ไม่มี มันคืออวิชชาอย่างหนึ่ง มันคือการยึดติด คือความเห็นแก่ตัว มีอคติ พวกเราไม่สามารถกลับสู่หลักส่วนรวม วิถีส่วนรวม รูปลักษณ์ส่วนรวม เพราะพวกเราเป็นหลักส่วนตัว วิถีส่วนตัว รูปลักษณ์ส่วนตัว เพราะอะไร เพราะเกิดจากใจ ตั้งแต่อดีตกาลมา ความเลื่อมใสศรัทธา สิ่งที่สามารถจำได้ ทั้งปวงล้วนเกิดจากใจ แต่ถ้ามีไม่มีแล้วก็ไม่เกิดใจ ไม่ต้องมีใจผันญาณ ก็จะแจ้งใจเห็นญาณ ว่างแท้แยบยลมี ดังนั้นถ้ายึดติดมี แน่นอนต้องเผา แน่นอนต้องฝัง แน่นอนต้องทุกข์ แน่นอนต้องกลัดกลุ้ม แน่นอนต้องเสียใจ แน่นอนต้องต่อสู้ จิตญาณตนของพวกเราคือว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ฉันรักเธอ โกรธเธอ เกลียดเธอ แค้นเธอ เธอสามารถมองเห็นได้หรือไม่ ฉันทุกข์มาก ในใจมีคำกล่าวโทษมากมาย เธอมองเห็นได้หรือไม่ เธอมองไม่เห็นใช่ไหม เพราะอะไร เพราะเดิมทีมันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราบอกว่ารับวิถีธรรมแล้วสามารถพ้นการเกิดตายได้ แล้วเธอจำเสียงและรูปลักษณ์อยู่ในสิ่งรับรู้ เธอจะพ้นเกิดตายได้อย่างไร เธอจะมีมหาเซียน สิ่งศักดิ์สิทธิ์พาเธอไป นั่นก็กลายเป็นมีวิชาอาคม มีอำนาจพิเศษ มีคนกำหนดได้แล้วสิ ฟ้าดินมีกฎธรรมชาติ เป็นภาวะดั้งเดิมของหลักธรรมสากล ทำไมตั้งแต่โบราณมาจนบัดนี้ พวกเราต้องมามาไปไป ไปไปมามา ไม่มาไม่ได้ ไม่ไปไม่ได้ เพราะพวกเราไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องมา ไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องไป จะมีเงื่อนไข ต้องบำเพ็ญ ต้องเที่ยงตรง รู้แจ้งถึงมีไม่มีว่างไม่ว่างไม่ถดถอย หลายสิบปีมาข้าพเจ้าไปทำความรู้แจ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี ข้าพเจ้าได้พิสูจน์ยืนยันตรงกันแล้ว ไม่มีความเท็จสักนิดหนึ่ง มิเช่นนั้นพวกเราก็มีแต่วิถีกุศลทำความดี พูดเรื่องดี เป็นแค่เตือนคนให้ทำดีเท่านั้น ลองคิดดู แค่ทำความดี แต่ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ สามารถหลุดพ้นการเกิดตายได้หรือ เมื่อคิดเข้าใจแล้ว คิดทะลวงแล้ว ต้องบังเกิดจิตปณิธานรีบไปทำ ทำไมมีไม่มีว่างไม่ว่างจึงสำคัญมาก พวกเราลองแจ้งดู ลองแจ้งดู มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว เธอจะเผาอย่างไร มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว เธอจะฝังอย่างไร มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว เธอจะรับโทษอย่างไร มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว เธอจะเสียใจอย่างไร มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว จะรับความทรมานได้อย่างไร มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว จะทุกข์เศร้าใจได้อย่างไร มันเป็นความรู้สึกประเดี๋ยวเดียว ชีวิตเป็นความรู้สึกพริบตาเดียวเท่านั้น เพราะมันไม่มี พวกเราแค่หลงลืม ลุ่มหลงอยู่ในความมี ไม่มีรูปลักษณ์ก็ไม่ได้ แต่มันคือมีไม่มี คือรูปลักษณ์แยบยล ถ้าไม่ใช่รูปลักษณ์แยบยล ก็เป็นยึดติดรูปลักษณ์ เมื่อยึดติดรูปลักษณ์ก็มีความโลภโกรธหลง เพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด เพราะฉะนั้นพวกเราต้องคิดให้ตก อนันตชาติมาไม่มีใครเอาอะไรได้ เอาได้แค่บุญบาป ไปเวียนว่าย เกิดเป็นคน เกิดเป็นสัตว์ รับกฎแห่งกรรมตอบสนอง เกิดเป็นสัตว์น่าสงสาร ถูกคนฆ่ากิน จิตวิญญาณไม่ตาย แค่มีอวิชชา น่าสงสารมาก ดังนั้น เวไนยในใต้หล้า มีอวิชชา น่าสงสาร หาหนทางพ้นเกิดตายไม่เจอ ล้วนศึกษาวิถีกุศล ทำคุณงามความดี ก็จะได้ความดีตอบสนอง แล้วจะช่วยจิตญาณอย่างไร วันนี้พวกเรามาศึกษาค้นหา ลักษณะที่แท้จริง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ลักแท้ของฟ้าดินจักรวาล เป็นความว่างแท้แยบยลมี ไม่ใช่เกิดจากวิถีแห่งจิตใจ วันนี้พวกเราพบหนทางที่สว่างไสวแล้ว ค้นเจอภาวะดั้งเดิมที่แน่นอน มีคุณธรรมสูงส่ง มีปัญญาเพียบพร้อม จะไม่ไปถือสาหาความกับผู้อื่น จะไม่ไปพัวพันเรื่องบุญคุณความแค้น รักพยาบาทกับผู้อื่น ไม่ไปพูดเรื่องถูกผิดนินทา ไม่ใช้ความมีน้ำใจต่อกันแล้วเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทุกเรื่องต้องทำให้สมบูรณ์ กลับสู่มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เช่นนี้จึงจะประเสริฐเลิศล้ำ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนของฟ้าดิน ถ่ายทอดมหาธรรม หลักธรรมสากลส่วนรวม มีความยิ่งใหญ่สูงส่ง สมบูรณ์ที่สุด ชีวิตคนเราต้องอยู่อย่างสง่าผ่าเผย มีคุณค่า จากวิกฤตโรคโควิดครั้งนี้ คนตายกันมากมาย ทำให้เห็นถึงชีวิตคนเราน่าสงสาร ต้องเกิดเกิดตายตาย ตายอย่างทรมาน น่าสงสาร น่าสังเวชใจ ดังนั้นพวกเราต้องมีมหาเมตตา มหากรุณา พูดสัจธรรม และช่วยทุกคนหาเจอภาวะดั้งเดิม แต่ว่าในโลกเราจะหาเจอภาวะดั้งเดิมมีน้อยมาก ส่วนมากทำความดีเท่านั้น ยังมีความโลภโกรธหลง ยังแสวงหาความรัก เงินทอง อำนาจ สิ่งเหล่านี้พวกเราไม่สามารถออกห่าง แต่ก็อย่าไปยึดติด มีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้าออกห่างก็ไม่มีจะใช้ ถ้ายึดติดการเกิดตายก็มาถึงทันที ต้องรับมหันตภัยที่ไร้จุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นธรรมะที่ข้าพเจ้ากล่าวมา ต้องไปทำความเข้าใจ ต้องมองทะลุปลุกปลง พวกเราไม่มีตาย แค่ว่าเธอแจ้งเห็นญาณหรือไม่ หรือว่ายังอยู่ในวิถีแห่งจิตใจ ถ้าเกิดจากวิถีแห่งจิตใจ ก็จะมีปัจจัยสัมพันธ์มากมาย เช่น มีปัจจัยสัมพันธ์แห่งเครือญาติ ปัจจัยสัมพันธ์แห่งสามีภรรยา ปัจจัยสัมพันธ์แห่งพ่อแม่ลูก ปัจจัยสัมพันธ์แห่งพี่น้อง ปัจจัยสัมพันธ์แห่งปู่ย่าตายาย เป็นต้น เหล่านี้ล้วนเปลี่ยนแปลงออกมาจากใจที่เป็นเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่ดีและไม่ดี แต่จิตญาณตนไม่มีสิ่งเหล่านี้ ญาณตนต้องกลับสู่ความบริบูรณ์ เป็นความเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ รักทุกคน ไม่ใช่รักแบบส่วนตัวเห็นแก่ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราสามารถมีและใช้เหมือนเดิม ใช้อย่างแยบยล ใช้อย่างไม่ยึดติด เธอก็ใช้ไม่หมด